ช่วงนี้เจ้าชะตาอึดอัดใจมากนะกับคนรักอึดอัดกดดันหลายๆเรื่อง จะต้องอย่างโน้นจะต้องอย่างนี้บ้างอึดอัดกับการไม่โรแมนติกกับคนรักหรือมีลูกโลกส่วนตัวสูงเนี่ยจะเอายังไง นะบางที นะ อยากจะพูดอะไรก็ ไม่ได้ดั่งใจ มันไม่เป็นดั่งใจอ่ะคนรักบางทีได้คบกันแล้วก็ต้องใจเย็นๆต้องเขาเรียกว่าต้องนิ่งๆเฉยๆอ่ะ ต้องทำใจอ่ะว่างั้นเถอะสำหรับ ชาวปีเถาะในช่วงครึ่งปีหลังนี้กับคนรักก็บางทีไม่โรแมนติกบางท่านนะคนรักอาจจะถือศีลออกบวชอยู่ นะ สบายหน่อยตรงคนที่มีครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่าเฉยๆปล่อยวางอ่ะมีความสุขต่างคนก็ต่างมีความสุขไปถึงแม้ว่าจะกดดันอยู่บ้างบางท่านนะกดดันจากญาติพี่น้องนะ หรือพ่อแม่ทางแต่ละฝ่ายเนี่ย นะ หรือแล้วก็คนที่คบกันด้วยเนี่ยกดดันอ่ะ เหมือนกัน